เอาละครับขออนุญาตประมูลนะครับทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรนะครับขอไข่ลอลิงอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
อื ม ค่ะ
ขับรถเลขสวยร่ำรวยโชคลาภนะครับอันนี้กำลังใจมาพลังใจมานะครับแค่ เลขรถเองเนี่ยทำให้มีพลังขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆนะครับต้องลองดูนะครับสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาขออนุญาตเชิญทุกท่านนะครับร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรขอไข่ลอลิงนะครับขับรถเลขสวยร่ำรวยโชคลาภนั่นเองนะครับซึ่งเริ่มลงทะเบียนเข้าประมูลได้แล้วตั้งแต่ตอนนี้เลยทีเดียวนะครับเป็นต้นไปซึ่งจะเป็นการประมูลทางอินเทอร์เน็ต
อืม
นะครับซึ่งการประมูลจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีทางอินเทอร์เน็ตในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเดียวเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เดิมมี สอง วันตอนนี้วันเดียวนะครับแล้วก็เป็นออนไลน์ด้วย
อืม ค่ะ และเงินที่ได้จากการประมูลนะคะ ก็นำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เพื่อเป็นกองทุนสนับสนุนค่ะ และยังส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และให้ความช่วยเหลือค่ะ กับผู้ประสบภัยอันเกิดจากการใช้รถใช้ถนน ถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอีกทางหนึ่งนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้สนใจค่ะ สามารถร่วมลงทะเบียนประมูลได้เลยนะคะ กดไปได้เลยผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม นะคะ หรือว่าพิมพ์ภาษาไทยก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ได้ครับ
คำว่าทะเบียนรถเลขสวยนะคะ หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่หมายเลข ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สาม ศูนย์ สอง สี่ แปด ค่ะ หรือว่า ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ค่ะ และ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะอืม
ครับอันนี้ก็สามารถที่จะสอบถามทางเจ้าหน้าที่ได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมติดตามในส่วนของรายละเอียดนี่โอ้โหทุกๆข้อที่เขาวางเอาไว้ให้นี่เรียกได้ว่าตรงข้ามกับที่เป็นๆกันอยู่เลยก็คือทุกอย่างเป็นข้อได้เปรียบของเราหมดเลยทีเดียวนะครับปกติไม่ว่าจะสมัครในส่วนของประกันหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะมีว่าตรงนี้คุณต้องยินยอมและต้องอ่านอย่างอย่างดีเลยทีเดียวนะครับแต่อันนี้ทุกๆข้อที่เขาให้มานี่เป็นผลประโยชน์ของเราทั้งสิ้นเลยทีเดียวนะครับเหมือนกับได้ทรัพย์สมบัติใหม่มาเลยนอกเหนือจากกำลังใจที่ได้จากขอไข่ลอลิงขอลาภขอเลิฟตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ขับรถเลขสวยร่ำรวยโชคลาภปีนี้ก็เรียกได้ว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับวันที่วันอาทิตย์ที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ดตุลาคมก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับนะฮะอาทิตย์ที่ถึงแล้วนี่เนาะ
สามสิบเอ็ดอืม ใกล้แล้วค่ะอาจารย์อาทิตย์
หรือหรือว่ายังยังยัง
อาทิตย์หน้าไหมอาจารย์อาทิตย์หน้าอืม
ยังอาทิตย์หน้าโน้นอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเพราะว่า ตุลาคมนี่มันเป็นวันที่แปลกนะคุณโน้ตเพราะว่าเขาบอกว่ามีวันศุกร์ห้าวันวันเสาร์ห้าวันและวันอาทิตย์ห้าวันด้วยเป็นเดือนที่พิเศษมากๆเลยทีเดียวนะครับ
อ่า ค่ะ